สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวรปภ.รีวิวสู้ชีวิตทำงานในกรุงเทพเก็บเงินกลับบ้านเกิดให้อยู่รอด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับใครหลายคนได้เดินหน้าสู้ต่อหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้แชร์คลิปเล่าเส้นทางชีวิตกับการเป็นรปภ.พร้อมระบุข้อความว่าความขยันความอดทนไม่เคยทรยศใครสู้ๆต้องมีสักวันที่เป็นวันของเราโดยเธอเล่าชีวิตการเป็นรปภ.ที่กรุงเทพในระยะเวลา ห้า เดือนเริ่มแรกได้มาโบกรถแล้วได้ทิปจากลูกค้าเกือบทุกวันค่าใช้จ่ายใช้เงินจากทิปทั้งหมดทำให้เธอเริ่มเก็บเงินได้เยอะขึ้นจึงแบ่งเงินมาซื้อทองซื้อแหวนครึ่งสลึงทั้งหมดสี่วงเอาให้แม่สามวงส่วนอีกวงเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินและยังมีเงินออมทองเก็บไว้ไม่เพียงแค่นั้นรปภ.สาวรายนี้ซื้อรถจักรยานยนต์หนึ่งคันผ่อนเดือนละ สองพันหกร้อย บาทเอาไว้ขี่กลับบ้านที่กาญจนบุรีเกือบทุกเดือนทั้งประหยัดเวลาและประหยัดค่าเดินทางเธอเก็บเงินมาเรื่อยๆจนตัดสินใจซื้อวัวตัวเมียหนึ่งตัวราคา หนึ่งหมื่น บาทเพื่อไว้ต่อยอดในอนาคตแถมยังได้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยการสักคิ้วจัดฟันบางวันรับจ็อบพิเศษควงเวรคืนละห้าร้อยบาทแถมได้ฉายาว่าขี้งกเพราะได้รองเท้าฟรีแต่เธอก็ใส่จนขาดไม่เปลี่ยนใหม่ได้เครื่องดื่มฟรีก็เก็บกลับไปให้พ่อเวลากลับบ้านที่ต่างจังหวัดเธอเลือกจะนำเงินมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆไว้เพื่อกลับไปเปิดร้านทำเล็บเล็กๆที่บ้านตามความฝันสุดท้ายเธอบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความอดทนและความขยันแม้ใครจะดูถูกในอาชีพก็ไม่สนใจแต่เชื่อว่าในเส้นทางอาชีพรปภ.เป็นอาชีพที่มีเกียรติที่จะทำต่อไปงานนี้เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นไวรัลที่ได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์ที่มีผู้ชมแล้วกว่าหนึ่งล้านครั้งหลายคนเข้ามาชื่นชมในความเก่งมุมานะและอดทนนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ